สวัสดีครับเพื่อนช่างและผู้ที่สนใจระบบ Extreme นะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับในส่วนของอุปกรณ์ ที่จะเอามาใช้ต่อพ่วงกับระบบนะครับสำหรับหัวข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำงานของ booster นะครับแล้วก็ตัว splitter รวมไปถึงสายนำสัญญาณนะครับดูแล้วน่าจะไม่ยาวมากนักนะครับถ้าใช้แค่ประมาณ 10-20 จุดเนี่ยจากหัวรับโดยตรงแยกด้วย splitter ได้เลย นะครับส่วนวิธีแยกอย่างไรเดี๋ยวไปดูในหัวข้อต่อๆไปนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เอาไปใช้กับหลายๆเครื่องนะครับสำหรับวันนี้จะขอนำเสนอเรื่องของ booster นะครับสำหรับที่จะขยายสัญญาณในส่วนของ Satellite TV และ ดิจิตอลทีวีอยู่ในตัวเดียวกันนะครับสำหรับ booster ตัวนี้เนี่ย รองรับ ได้ถึงประมาณ 50-80 จุด นะครับขึ้นอยู่กับรูปร่างของอาคารที่ออกแบบ นะครับถ้าอาคารที่ออกแบบลักษณะแบบซ้ายขวาเสมอกันได้พอดีเนี่ย จำนวนมากได้ถึง 80 จุดเลยนะครับ มาดูหน้าตาของอุปกรณ์นะครับ ก็สวยงามตามนี้นะครับตัวเคส booster เนี่ยก็จะเป็นเคสแบบโลหะนะครับ อุปกรณ์ทางด้าน Input ก็อยู่ด้านล่างนะครับ Input มี Sat in ก็คือดาวเทียมเข้ามานะครับจาก LNB นะครับส่วนทางด้าน Terrestrial ตัวนี้ก็คือสัญญาณ ดิจิตอลทีวีนะครับหรือจะเอาสัญญาณอนาล็อกทีวีเข้ามาร่วมก็ได้นะครับมีปลั๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟตัวนี้มาตรฐานแน่นอนนะครับอุปกรณ์มาตรฐานดูให้รอบเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้จากด้านข้างนะครับ จากด้านล่างก็จะเห็นว่าแผ่นครีบ จะเป็นแผ่นครีบโลหะที่ระบายความร้อนแน่นอนครับเรื่องของอุปกรณ์ตัวนี้มาตรฐานแน่นอนนะครับเพราะเราอยากจะสร้างมาตรฐานให้กับสินค้าไทยนะครับให้ได้ใช้สินค้าดีๆ นะครับ หลายๆมุมกันหน่อยนะครับ สำหรับถ้าเป็นรูปวาดตรงนี้ก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ในกรณีเราไปใช้งานก็ต่อกับ LNB ก็ตรงนี้นะครับต่อที่ตรงนี้นะครับจ่ายไฟเลี้ยง 18 โวลต์ออกมาพร้อมนะครับ ตรงนี้นะครับสายอากาศสำหรับดิจิตอลทีวีหรือสายอากาศอนาล็อกอย่างเช่น สายอากาศจาก สัญญาณจากกล้องวงจรปิดที่เป็นที่ mod มาแล้วนะครับหรือดิจิตอลทีวีที่ทำส่งเองอะไรเงี้ยนะครับ สามารถที่จะเอามาส่งตรงนี้ได้เลยความถี่ที่รองรับตั้งแต่ 174 ถึง 720 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนถ้าเกิดต้องการอยากจะตัดความถี่อะไรอย่างไรนะครับสามารถที่จะใช้ band pass filter เอามาต่อพ่วงได้นะครับสัญญาณก็จะรวมกันออกที่ output นะครับไปดูหลักการทำงานของ booster ตัวนี้กันไปดูblock diagram กันครับ สำหรับ block diagram ของ booster รุ่น TS201 G4 ตัวที่เป็นโลหะตัวนี้นะครับ ลักษณะของอุปกรณ์เป็นอย่างไรไปดูกันนะครับ ไปดูในส่วนของ Satellite ก่อนนะครับ สัญญาณดาวเทียมเนี่ยสามารถรองรับสัญญาณได้ตั้งแต่ 800 ถึง 2,400 เมกะเฮิรตซ์นะครับสำหรับ LNB แบบ Extreme เก่ารุ่นเดิมนะครับจนถึงรุ่นใหม่ล่าสุดรองรับทั้งหมดนะครับแล้วก็ป้อนไฟเลี้ยง 18 โวลต์มาที่ LNB ปล่อยไฟเลี้ยงไปให้ LNB ให้เรียบร้อยเลยนะครับทีนี้ สำหรับการนำไปใช้งานต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในการต่อนะครับถ้าหากว่าเสียบปลั๊กแล้วสายที่ต่อจ้ำเนี่ยต้องไม่ช็อตนะครับถ้าช็อตเนี่ยอาจจะทำให้ booster ตัวนี้เนี่ยไฟเลี้ยงตรง 18 โวลต์อาจจะมีปัญหาได้นะครับ สัญญาณ Input เข้ามานะครับ 800 ถึง 2,400 นะครับ พอเข้ามาแล้วก็วงจรแรกที่จะผ่านเข้ามาเขาเรียกว่าเป็นตัววงจร slope นะครับก็คือทำหน้าที่กดสัญญาณความถี่ต่ำไปถึงความถี่สูงประมาณ0ถึง4 dB ความถี่สูงหน่อยก็กดน้อยหน่อยความถี่ต่ำที่ต่ำกว่าก็กดมากหน่อยคือ0ถึง4 dB สังเกตว่าจะไม่มีการปรับ เป็นข้อดีสำหรับเพื่อนช่างนะครับจะช่วยทำให้การทำงานง่ายขึ้นนะครับผ่าน slope แล้วนะครับวงจร slope นะครับ ก็มาเข้าตัว band pass filter ก็คือกรองความถี่ที่ต้องการผ่านนะครับเสร็จแล้วก็ผ่านวงจร preamp นะครับในส่วน preamp ก็ขยายสัญญาณเบื้องต้นนะครับมีการรบกวนค่อนข้างต่ำนะครับเสร็จเรียบร้อยก็กรองอีกครั้งหนึ่งนะครับกรองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาขยายให้มันแรงเพิ่มขึ้นด้วย RFM นะครับวงจร RFM นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็กรองอีกชั้นหนึ่งเพื่อจะเอาสัญญาณตรงนี้มา mix รวมกันนะครับมา mix รวมกันที่ตรงนี้ถ้าสัญญาณไม่สะอาดพอเนี่ยเวลามา mix เนี่ยมันจะมีปัญหาได้นะครับฉะนั้นสัญญาณที่ทำมาเนี่ยต้องให้สะอาดพอความถี่ที่ออกมาตรงนี้นะครับขึ้นอยู่ที่ Input ป้อนมาเท่าไหร่อย่างเช่นถ้าเป็นความถี่ใหม่มันก็จะเข้ามาที่950ถึง1ถึง 2,050 นะครับ ถ้าในกรณีถ้าใช้ทั้ง ver และ hor นะครับเข้ามานะครับก็มารอที่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นความถี่แบบเดิมของ Extreme นะครับตัวเดิมที่ใช้อยู่ก็คือความถี่ที่ออกมาก็จะประมาณ 800 ถึง 2,400 เมกะเฮิรตซ์นะครับลงมารอที่ตรงนี้นะครับ ต่อมาครับในส่วนของ terrestrial in นะครับ ter in เนี่ย นะครับหรือ Digital TV เข้าสายสัญญาณจากแผงสายอากาศนะครับตรงนี้รองรับความถี่ตั้งแต่ 174 จนถึง 720 เมกะเฮิรตซ์นะครับถ้าในกรณีเราต้องการจะรับดิจิตอลอย่างเดียวไม่ต้องการให้สัญญาณอย่างอื่นเข้ามากวนเนี่ยสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ตรง band pass filter ต่อพ่วงตรงนี้ได้นะครับอุปกรณ์ของไทยแซท ที่มีมานำเสนอเพิ่มเติมเขาเรียกว่า Stop Band and Band Pass นะครับเป็น Stop Band and Band Pass มาต่อพ่วงได้เลยสำหรับความถี่ใหม่ของดิจิตอลทีวีที่ส่งใหม่ล่าสุดนะครับคือความถี่ประมาณสักช่องที่ 21 จนถึงประมาณ 48 49 50 อยู่แถวนี้นะครับก็เอามาดักไว้ได้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าความแรงสัญญาณมันมากเกินไปสามารถที่จะปรับลดด้วย Atten นะครับ ปรับลดได้ประมาณลบ20 dB นะครับแล้วก็กรองสัญญาณเฉกเช่นเดิมนะครับให้ความถี่ที่ต้องการผ่านนะครับใส่ preamp เข้าไปเพื่อให้การขยายเบื้องต้นให้เพิ่มความแรงก่อนที่จะขยายจริงนะครับแล้วก็กรองทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็เข้า RF amp ให้ขยายให้แรงขึ้นนะครับแล้วก็กรองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอามา mix รวมกันส่งไปในสายเส้นเดียวกัน นะครับ ทีนี้ในกรณีที่การใช้ booster แบบนี้นะครับกับเครื่องรับดาวเทียม นะครับไฟเลี้ยงจากเครื่องรับดาวเทียมที่ส่งมาที่นี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับจะไม่เกี่ยวกันต้องเตือนเพื่อนช่างนะครับมีเพื่อนช่างหลายคนเอาไปใช้ แล้วก็มีการเอาสัญญาณเอาเครื่องรับดาวเทียมมาต่อตรงที่หลัง booster ตรงนี้นะครับ รับไม่ได้นะครับ รับไม่ได้นะครับเนื่องจากสัญญาณที่ออกมา output เนี่ยมัน over มันแรงเกินไป นะครับเครื่องรับดาวเทียมรับสัญญาณได้นะครับที่ประมาณ 40 ถึง 80 dB นะครับ ต่ำกว่า 40 มีปัญหานะครับสูงกว่า 80 ก็เริ่มจะมีปัญหานะครับ อุปกรณ์ tuner เนี่ยมันทนการรับที่สูงเกินกว่า 80 นะไม่ได้ นะครับแล้วก็ภาครับในส่วนของความแรงสัญญาณถ้าต่ำกว่า 40 dB ก็ไม่ได้เช็คเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ต้องระวังเอามา test โดยตรงไม่ได้นะครับต้องผ่าน splitter ก่อนอะไรก่อน test ได้แต่ไม่มีสัญญาณมันจะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณ บางคนบอกว่าเฮ้ยอาจารย์ครับ booster เสียหรือเปล่า ให้เช็คดูตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของดิจิตอลทีวีถ้าเอามาต่อตรงๆเมื่อความแรงสัญญาณมัน over มันอาจจะแสดงว่า no signal ก็ได้นะครับ มาดูเรื่องของการต่อใช้งานกันสักนิดหนึ่งนะครับ วิธีการต่อใช้งานระหว่าง Satellite TV กับ Digital TV นะครับ มาดูฝั่งดาวเทียมแล้วกันจานดาวเทียมก็ใช้จานดาวเทียมแบบ ใบเดิมที่อาคารมีอยู่นะครับ ถอดหัวรับออก หัวรับตัวเดิมมาถอดออกแล้วก็ใส่หัวแบบ Extreme HG Filter เข้าไป ใช้ได้กับทุกยี่ห้อนะครับใช้ได้กับทุกยี่ห้อเลข0หันประมาณ7นาฬิกาเลข0ของ RB นะครับเสร็จเรียบร้อยก็ต่อเข้าไปทางฝั่ง Sat In นะครับความแรงสัญญาณโดยปกติจะได้ประมาณ 80 dB สำหรับจากหัวรับนี่นะครับประมาณ 80 dB นะครับทีนี้ในส่วนของสัญญาณจากดิจิตอลทีวีเราต้องการประมาณ 75 ให้มันต่ำกว่าสัก 5 dB นะครับให้ต่ำกว่า 5 dB เนื่องจากความถี่ในส่วนของดิจิตอลทีวีมันต่ำกว่านะครับเราจะให้มันต่ำกว่าประมาณ 5 dB ทีนี้บางพื้นที่เนี่ยนะครับ รับสัญญาณแล้วมันไม่แรงพอนะครับอย่างเช่นรับได้แค่ 40 dB หรือประมาณสัก 60 dB เนี่ยสัญญาณมันไม่พอก็เลยต้องมีการขยายสัญญาณด้วย booster เพิ่มเติมนะครับจากแผงสายอากาศก็เข้า band pass filter ณ ปัจจุบัน band pass filter ของไทยแซทเขาเรียกว่าเป็น stop band and band pass นะครับ คือตัดความถี่หน้าตัดความถี่หลังทิ้งนะครับให้ได้ความถี่ที่ 21 จนถึงประมาณ 49 50 แถวนี้นะครับ ให้ผ่านเท่านั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าตัว booster เพื่อขยายสัญญาณในช่วงความถี่ดิจิตอลทีวีเท่านั้น นะครับ ปรับความแรงสัญญาณที่ output ตรงนี้ให้ได้ประมาณ 75 dB นะครับ 75 dB โดยประมาณ นะครับ ก็สามารถที่จะ mix สัญญาณรวมกันได้ นะครับ พอสัญญาณรวมกันเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยสัญญาณไปในระบบอาคาร แยกสัญญาณด้วย splitter ทำได้เลย ระบบตัวนี้อุปกรณ์น้อยมาก นะครับ อุปกรณ์น้อยมากนะครับสำหรับงานอาคาร บอกได้เลยว่าง่าย ประหยัด คมชัดทำไมถึงคมชัด เพราะว่าสัญญาณที่รับได้ในกรณีดาวเทียม สัญญาณที่ออกมาก็เป็นดิจิตอลเลยนะครับ Full HD ก็เป็น Full HD เลยนะครับ เป็นแบบนั้นเลย นะครับ ช่องเยอะ ก็แน่นอนครับ ลูกค้าอยากจะดูอะไรก็เลือกรับชมเอานะครับ ลูกบ้านอยากจะดูอะไร อย่างเช่นดิจิตอลทีวีก็แค่ 20 ช่อง20 กว่าช่องนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นดาวเทียมก็ประมาณเกือบ 200 ช่องก็ เลือกที่จะรับชมไปนะครับ ถ้าเป็นดิจิตอลทีวี mix เข้าไปด้วยก็ทำได้นะครับ เนี่ยก็ลูกค้าก็สามารถจะเอาเครื่องรับดาวเทียมยี่ห้อไหนก็ได้มาพ่วงต่อได้เลย หรือเครื่องดิจิตอลทีวีกล่องดิจิตอลทีวีก็มาพ่วงต่อได้เลย นะครับ อุปกรณ์แค่นี้อย่างที่เห็นไม่ได้เยอะเลย ถ้าใครเปิดใจนะครับ จะเห็นเลยว่า ประหยัดมากและก็ทนทานนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ ต่อมาครับ อุปกรณ์ตัวนี้เขาเรียกว่า splitter นะครับ สิ่งสำคัญนะครับ splitter ก็คือให้ splitter รองรับความถี่ให้ดูที่ความถี่มันนะครับ ความถี่ที่รองรับคือ 5 ถึง 2,400 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น splitter ที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับ อัตราการ loss ไม่มาก อัตราการ loss มันจะเท่ากันทุกขา นะครับ เป็นไปตามสเปคที่กำหนดเลยนะครับ ดูนะครับว่า loss เท่าไหร่แต่ละตัวนะครับ แล้วก็จดเอาไว้แล้วกันนะครับ สำหรับค่าลดทอนความถี่ช่วง 1,750 ถึง 2,400 ผมเอาความถี่ช่วงสูงเลยทีเดียว นะครับ ความถี่ช่วงต่ำไม่ได้พูดถึงนะครับ เอาความถี่ช่วงสูงไปคำนวณเลยนะครับ เวลาเราต่อผ่านอุปกรณ์แต่ละตัวลดไปเท่าไหร่เราก็เอามาลบความแรงสัญญาณที่รับได้นะครับมาดูนะ สำหรับตัวแรกแบบ 2 ทางนะครับ 2 ทางก็ลดไปที่ข้างละหายไปประมาณ 4.5 dB นะครับ สมมติว่าเข้ามา 100 นะครับเอาง่ายๆเลยนะ สมมติถ้าเข้ามา 100 dB ผมเอาเครื่องคำนวณมา 100 ลบ 4.5 เท่ากับ ตรงนี้ก็จะวัดได้ที่ 95.5 นะครับ 95.5 95.5 นะครับต่อไปครับ ในกรณีของ 3 ทาง 3 ทางนี่ลดไปประมาณ 10 dB นะครับ สมมติถ้าเข้ามา 100 เหลือเท่าไหร่ครับ 90 90 90 นะครับ ในกรณีที่เป็น 4 ทาง power pass 4 ทางนะครับ อันนี้มันยอมให้ไฟผ่านทุกเส้นนะครับ ทุกเส้นทางเลย นะครับ 4 ทางลดไปที่ 11 dB ถ้าเข้ามา 100 เหลือเท่าไหร่ครับ เอ๊ะ100 <laughs> ลบ 11 โอ้โห 89 dB ครับ แต่ละขาก็ออก 89 89 89 89 อะไรประมาณนี้นะครับ 6 ทางก็เท่าไหร่ล่ะ 6 ทาง 15.5 dB นะครับ แล้วก็ไป 8 ทางล่ะ 8 ทางก็ไปขาละ 16 dB นะครับ เอาตัวเลขทั้งหมดเนี้ยเอาไป จดเอาไว้เวลาเอาไปใช้งานจะได้คำนวณเล่นๆได้นะครับ จริงๆแล้วแทบจะไม่ต้องคำนวณด้วยซ้ำนะครับทำตามแบบที่ผมออกแบบไว้ให้คร่าวๆนะครับ ใครอยากได้วงจรแบบไหนอย่างไรก็สอบถามมาเดี๋ยวผมออกแบบให้นะครับ สุดท้ายครับ เรื่องของสายนำสัญญาณ ผมขอนำเสนอสาย RG6 60% ก็พอนะครับ ไม่ต้องถึง 90% ทีนี้สายนำสัญญาณของไทยแซท 60% เนี่ย อัตราค่าลดทอนความถี่ที่ 2,050 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ที่ความถี่นี้เลย เม็ดละ 0.3 dB 0.3 dB คำนวณได้เลยใช้กี่เม็ดก็คูณ 0.3 เข้าไปนะครับ สมมุติถ้าใช้ไปที่ 10 เม็ดคูณ 0.3 ก็เท่ากับลดไปประมาณ 3 dB 100 เมตรก็ลดไป 30 dB ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันไม่ลดแบบนั้นหรอก มันจะลด แต่ละความถี่เนี่ย เนื่องจากสายยาวสายไปขดสายไปหักสายไปอะไรเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ ก็คำนวณเป็นช่วงๆสั้นๆไปนะครับ เม็ดละ 0.3 dB มาดูเรื่องคุณภาพสายกันนิดหนึ่งนะครับ เราไปดูสายแบบโบราณกันก่อนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยสายที่ใช้อยู่เขาเรียกว่า 5C 2V หรือ 3C อะไรพวกนี้นะครับ สังเกตว่าแกนกลางของสายตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นพลาสติก นะครับ เป็นพลาสติก พลาสติกเนี่ยคุณสมบัติของมันเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องของความถี่สูงนะครับ เวลาเราเอามาใช้กับ ความถี่สูงๆเนี่ยอัตราการลดทอนมันเยอะมาก มันเยอะอัตราการลดมันเยอะมาก นะครับเขาก็จึงพัฒนาสายแบบใหม่ขึ้นมานะครับเอาไปดูนะครับ นี่สายสวยๆเนี่ย มาใช้กับความถี่สูงมากๆไม่ดีนะครับ สายแบบใช้พลาสติกอย่างเงี้ยนะครับ มาดูไอ้ตัวนี้เป็นแกนกลางอันนี้ขอบคุณภาพจากเว็บไซต์นะครับพอดีไปเจอมาก็ขออนุญาตดึงมานำเสนอนะครับ จากพลาสติกเนี่ยเขาก็ มาทำเป็นโฟม อัตราค่าลดทอนของสัญญาณมันน้อยกว่าแบบพลาสติกนะครับถ้าเป็นโฟมนะครับแล้วก็มารุ่นแรกๆสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรุ่นฝักบัวเห็นไหมฮะเป็นลักษณะฝักบัวเพื่อให้มันเป็นแกนอากาศนะครับแต่การผลิตมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับการผลิตด้วยโฟมง่ายกว่านะครับการผลิตแบบฝักบัวจะผลิตได้ค่อนข้างยากฉะนั้นณปัจจุบันที่เราเห็นค่อนข้างจะเห็นเป็นแบบโฟมซะมากกว่านะครับเนี่ยอันนี้แบบโฟมเห็นไหมฮะแบบโฟมส่วนแบบนี้ก็คือแบบฝักบัวนะครับ ในกรณีที่เป็นแบบโฟมให้สังเกตนะครับถ้าสายนิ่มเกินไปปัญหาก็คือ โฟมมันไม่มีขนาดที่เขาเรียกว่าไม่สมมาตรตลอดเส้นนะครับปัญหาก็คือการลดทอนของสัญญาณก็มีปัญหา นะครับถ้าโฟมที่ดีนะครับมันต้องมีความแข็งที่อยู่ในระดับพอตัวของมันไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไป นะครับแล้วก็เส้นนำสัญญาณอยู่แกนกลางพอดีอย่างนี้แบบนี้ดีนะครับแบบนี้แบบฝักบัวซึ่งมันผลิตยากนะครับเขามาผลิตแบบโฟมมากกว่า ฉะนั้นราคาของสายเนี่ยโฟมนี้ก็มีส่วนเรื่องของราคาด้วยเช่นกันนะครับไปดูเรื่องของข้อสเปคของสายไทยแซทกันสักนิดหนึ่งนะครับ มันมีอยู่ค่าหนึ่งที่จะบอกได้ถึงคุณสมบัติของสายที่ดีนะเขาเรียกว่า capacitance เนี่ยนะครับ ค่า PF ต่อเม็ดนะครับสำหรับสายของไทยแซทเรายืนยันนะครับตามสเปคจากโรงงานเลยคืออยู่ที่ประมาณ 54 PF บวกลบนะครับบวกลบ3นะครับในที่นี้เนี่ย ค่า PF มันขึ้นอยู่กับชนิดของโฟมนะครับว่าจะเลือกใช้โฟมแบบไหนนะครับให้เลือกสายที่มีค่าของ PF ในแต่ละเม็ดเนี่ยน้อยหน่อยนะครับตัวนี้คืออัตราค่าสูญเสียนะครับนี่อย่างอัตราค่าสูญเสียที่ 2,150 หรือ 2,050 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยอัตราค่าสูญเสียอยู่ที่ประมาณ 30.4 นะครับ dB ต่อ 100 เมตรนะครับต่อ 100 เมตร นะครับนี่ก็คือข้อมูลเรื่องราวคร่าวๆที่จะฝากถึงเพื่อนช่างสำหรับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2ในเรื่องของอุปกรณ์ สำหรับตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ เพื่อนช่างที่ไปติดตั้งระบบ Extreme แล้วเอามาเล่าให้ฟังในส่วนของ การทำงานนะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ เข้าไปถึงเรื่องของ วิธีการออกแบบอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทยอย สร้างข้อมูลเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อที่จะได้เป็น ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับทั้งการใช้งานเครื่องอุปกรณ์ต่างๆ KU band นะครับจนถึงไฟเบอร์ออปติกนะครับเพื่อนช่างมีปัญหาอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ